สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับที่มารับชม วันนี้ก็มา อยู่กับทีมงาน เอส เอ็ม ธุรกิจ สามพัน นะครับเห็นเมื่อวานผ่าน ทางโรงพยาบาลปัตตานีนะครับ เห็นแกทุกลุกรังมาก็เลย วันนี้มาที่บ่อนะครับ ดูทางซะก่อนไม่มานานแล้วบ่อนี้ เป็นมุกตารีนะครับแต่ก่อนบุกเบิกแรกๆนี่ แล้วก็หลังจากนั้นก็เป็นอาบดีก็มา กวนคาก็มาตรงนี้เหมือนกัน แล้วก็นี่ล่าสุดก็เป็น เอส เอ็ม วิ่งไปเหมือนกันนะครับ นู่นใกล้ศาลริม สะพานปลาเลยปัตตานี กำลังรุ่งอีกแล้วนะครับแถวนั้น ถมกันเยอะเลยทีเดียวรอบนี้ อ่ะนี่ก็ แกน่าจะตักที่ทำทางนี้นะครับทำทางใหม่เพราะว่ามันชันเกิน สิบล้อบางคนก็ ไม่กล้าขึ้นไปนะครับหยิบคันเร่งไม่ไปเลยนะครับเท้าสั่น โชเฟอร์บอก เลยต้องแก้ทางใหม่นะครับอ่ะเลาะทางขึ้นไปเรื่อยๆก่อนจะตักข้างบนนู้น แล้วก็มี อ่าคอนเทนต์ด้วยนะอ่ะจะมาชมไอ้เจ้า สามสองศูนย์ จี เอ็กซ์ คันนี้ กดแข็งให้ให้ดูหน่อยนะครับอ่ะ เดี๋ยวดูแกจะสุดจัดขนาดไหนนะครับอ่ะไปลุ้นกันโอเค ผมขี้เกียจขึ้นกับมอไซค์นะครับอ่ะเดี๋ยวสวนทางกันอีกทางเยอะ ก็ฝุ่นเยอะด้วยนะครับอ่ะฝนไม่ค่อยตกก็มีการเร่ง ก็เลยขอเดินขึ้นไปดีกว่าอ่ะโอเค อืมอ่ะต้องลงก่อน ข้างข้างบนจะลงนะ มาดู ตอนลงนะครับอืมเป็นสองสี่ครับส่วนใหญ่ ทีมงานนี้ อ่าสายขึ้นมาเมื่อกี้เรื่อยๆเลยนะครับ ไม่รู้ฝุ่นมาทางนี้หรือเปล่าเดี๋ยวค่อยดูลมฝุ่นน่าจะพัดไปฝั่งนู้นนะดูลม จะตีไปฝั่ง หน้าผา อืมโอ้ ตรงนี้ก็โค้งหักศอก โอ้ จริงๆต้องเบิกกว้างอีกนิดนึงนะครับอ่าจะให้ดี เมื่อก่อนก็แคบกว่านี้อีกนะครับอืมมี ไอ เราขาดไปเยอะเหมือนกันนะครับอ่ะก็บิดนั้น อืม ดูใส่ไม่เยอะนะอ่ะไม่กล้าลงนะครับ เซฟไว้ก่อนนะครับอ่ะอันตรายนะครับดู นี่รอบเครื่องช่วยนะครับอ่ะ แกยังไม่ใช้ช็อตเบรกเลยนะครับนี่ ลงกับประสบการณ์นะครับนี่อ่ะต้องไปจอดตรงนั้นก่อนนะครับคลุมให้เสร็จแล้วก็ค่อยถอยออกมา อืมเพราะว่าข้างหน้านู้นมันไม่มีที่ให้จอดเลยนะครับมีแค่ให้สวนทางกันนิดๆหน่อยๆนะครับเอียงๆอ่าก็เลยต้องจัดระเบียบตรงนี้ให้เสร็จแล้วก็ค่อยออก อ่าโอเคนะจบตรงนี้เดี๋ยวไปชม ไอ้คันแคทข้างบนนู้นนะครับไฮไลท์ของเราพระเอก ฮะ เฮ้ยเดินนิดเดียวหอบแล้ว นี่ทำทางใหม่เลย จริงๆมันลงได้สองทางนะเมื่อก่อนฝั่งนี้ แล้วก็ฝั่งที่รถยืนอยู่ อืม นี่ต้องบิดล้อไปฝั่งนี้ก่อนนะครับ นี่คือประสบการณ์นะครับ ทางทางตรงไม่ได้นะครับนี่ต้องเซฟรถไว้ก่อน อืม โอ้แกรื้อหมดเลยนะครับ ทำทางใหม่ เอาเรียบร้อยแล้วบุ้งกี ถลอกแล้วด้านหลัง อืม นี่ อ่ะนี่ก็รถมาแล้วนะเพราะว่าวิ่งไกล ไปกลับก็เกือบ เจ็ดสิบกว่านะแปดสิบ ยางระเบิดเป็นว่าเล่นเลยนะร้อน วิ่งไกลเกิน อ่าโอเคนี่เดี๋ยวมาลอง มาลองดูนะความเร็วความแรงความแกร่ง ของรุ่นนี้ รถวิ่งน้อยนะประมาณ ห้าหก คันเองโชเฟอร์บอกเมื่อกี้อ่าจริงๆมีสิบ สิบเอ็ดคันนะครับวิ่ง อืม อืม ฝันก็ทำเองนะอ่าอยู่ที่คนขับครับถนัดแบบไหน ถนัดแบบอ่าซื้อมาจากโรงงานมาเลยหรือว่าทำแบบ ดี ไอ วาย มาเอง อืม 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 โอ้ ข้างบนนิดนึง หน้าดินยังมีอีกนิดนึงนะอ่ะฝั่งข้างฝั่งนี้ นอกนั้นก็เป็นลูกรังหมดเลยนะครับอ่าสุดท้ายผมมาที่บ่อนี้แก ขุดอยู่ฝั่งนู้นนะมุกตารีกับอ่ารูนคาตอนนั้นสามสองสาม จี ซี กับสามสองศูนย์เหล็กนะครับอ่า ก็หลังจากนั้นก็ไม่ได้มาเลยนะครับประมาณนี้สองปีกว่านะครับ นี่ก็แกทำทางใหม่นะครับอาจจะไถตรงนี้นะครับ ให้มันกว้างลงฝั่งนี้เลยนะครับอ่าได้ย่นเวลานิดนึง ตรงนี้ก็จะเป็นที่พักรถนะอ่าเวลาขึ้นมา ตรงนี้ก็จะเอาออกหมดเลยนะจะแซะ แรงไม่แรงไม่รู้บุงกีทะลุแล้วนะดู โอ้โห นี่ เออ โอ้ดูเข้าดีนะครับ ดูฟันแกทำมาเออ อืม โอเค ฝากกดไลค์กดแชร์นะกด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะอืมสำหรับ คันนี้นะโอ้จัดเหมือนกัน ลูกรังเออ อืม อืม